การที่คนในรัฐบาลนะครับออกมาพูดเรื่องว่าถ้าวันที่ 30 กันยานี้นะถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ ได้รู้ไม่รู้ได้อยู่ต่อไม่อยู่ต่อนะครับทิศทางของประเทศจะเป็นยังไงต่อแต่ถ้าเกิดความวุ่นวายเนี่ยจะไม่ได้มีการเลือกตั้งอันนี้เป็นคำพูดของ ที่ไม่รับผิดชอบมากนะครับมันสร้างให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีมากและต่างประเทศก็มองอยู่เหมือนกับว่า ขนาดคนในรัฐบาลขนาดคนในประเทศที่ไปอ้างตัวว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยยังทำลักษณะอย่างนี้หรือยังอ้างพูดถึงการปฏิวัติหรือการที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติหรือเรื่องนี้รับไม่ได้นะฮะต้องเรียนตรงว่ารับไม่ได้เป็นการพูดที่ไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็สร้างปัญหาประเทศไทยเนี่ยมันต้องเลิกแล้วนะครับในความคิดที่ว่าจะปฏิวัติจะรัฐประหารจะเปลี่ยนแปลงในที่ไม่ได้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ายิ่งพูดมันก็ยิ่งทำให้เราเสียหาย ภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งขึ้น ดอกเบี้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 0.75% เป็นการขึ้นครั้งที่ 3 ติดกันนะครับตอนนี้อัตราดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยคือ 3 ถึง 3.25% ซึ่งค่อนข้างสูงและต่างกับของไทยมาก อเมริกาเองเขาก็มองว่าทิศทางของการขึ้นดอกเบี้ยยังจะขึ้นอีกกว่านี้นะครับ อเมริกาเนี่ยจะขึ้นถึง สิ้นปีนี้อาจจะขึ้นถึง 4.25 ถึง 4.5% เลยและการอัตราดอกเบี้ยที่จะขึ้นก็ขึ้นเป็นระยะเวลานานนะครับไม่ใช่ขึ้นแป๊บๆกะว่าอาจจะต้องขึ้นไปถึงทั้งปีปีหน้าเนี่ยดอกเบี้ยก็จะขึ้นอยู่สูงทั้งปีเลยอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็อยากจะให้ข้อมูลไว้ขณะเดียวกันเนี่ยอเมริกาเขาคิดอย่างนี้ครับเขาห่วงเรื่องเงินเฟ้อครับเขาจะขึ้นดอกเบี้ยจนกระทั่งเงินเฟ้อลดปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อของอเมริกาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 8.3% นะครับ ถ้าเขาจะกดให้ลงเหลือแค่เหลือ 2% เลยซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกนานแล้วก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกค่อนข้างเยอะก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยก็มีผลกระทบทำให้สหรัฐเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้เรื่องนี้ ทั้งรัฐมนตรีคลังนะครับนางเจเน็ต เยลเลนเนี่ยซึ่งเคยเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐด้วยนะครับก็ออกมายอมรับเองว่าการขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยซึ่งปีหน้าเนี่ยโอกาสภาวะถดถอยนี่มีสูงถ้าสหรัฐเข้าภาวะถดถอยเนี่ยยุโรปก็คงหนีไม่พ้นนะครับตอนนี้ยุโรปก็แย่อยู่แล้วจากรัสเซีย ยูเครนนะครับตอนนี้ค่าเงินยุโรปก็ลงมาค่อนข้างจะ เยอะเกือบเท่ากับสหรัฐแล้วนะครับขณะเดียวกันเงินปอนด์ก็มีปัญหาอีกเศรษฐกิจอังกฤษก็แย่ขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยดีนะครับค่าเงินเยนก็ลงมาเยอะนะครับจีนเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีไตรมาสที่แล้วเนี่ยโตแค่ 0.4% เอง ทั้งปีนี้ไม่แน่ใจเห็นยังยืนยันว่าจะโตได้ 5 ก็คงต้องดูว่าจะทำได้ขนาดไหน แต่ในภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอย่างนี้นี่คงจะลำบากนะครับ คราวนี้มาดูผลกระทบกับไทย ไทยเองเนี่ยพออเมริกาประกาศขึ้นสิ่งที่ได้รับผลกระทบแรกก็คือค่าเงินบาทอ่อนนะค่าเงินบาททรุดลงอย่างรวดเร็วไป 37 บาทกว่า คงใกล้ 38 บาทเร็วๆนี้นะครับ จนกระทั่งพลเอกประวิตรออกมาบอกว่าจะสั่งให้ค่าเงินบาทไปอยู่ 35 บาท ซึ่งแกคงไม่เข้าใจนะครับ คือค่าอัตรา ดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยขึ้นกับธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ได้ขึ้นกับ รัฐบาลนะครับ ธนาคาร กระทรวงการคลังเองก็สั่ง ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้ ก็อยากจะฝากให้ท่านเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะไปสั่งได้แล้วก็เป็นเรื่องตลกมากกว่าถ้าจะทำอย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วต้องขออธิบายว่าที่ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันมีมาจาก 3 ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือส่วนต่างของดอกเบี้ย ระหว่างสหรัฐกับไทย ตอนนี้ต่างกันถึง 2.5% นะครับ 3.25 กับ 0.75 เนี่ยมันต่างกันถึง 2.5% ถ้ายังมีช่องห่างเยอะขนาดนี้เนี่ยก็จะทำให้มีปัญหา ในเรื่องเงิน เรื่องต่างๆได้แล้วมีเงินเรื่องเงินไหลออกได้นะครับ ซึ่งเข้าสู่ข้อ 2 ข้อ 2 คือมีเงินไหลออกจากประเทศเยอะเงินทุนไหลออกค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ไหลออกไปเกือบ 40,000 ล้านเหรียญแล้วนะครับ กว่าล้านล้านบาทแล้ว ซึ่งค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่น่าห่วง ผมเองไม่เข้าใจนะครับที่แบงก์ชาติออกมาแก้ตัวว่าเงินไม่ได้ไหลออก แต่เงินเกิดจากค่าเงินที่มาแปลงสินทรัพย์ มาจากดอลลาร์มาเป็นจากสกุลอื่นมาเป็นดอลลาร์ ซึ่งผมว่าไม่น่าจะถึง 20% นะครับ ผมว่าถ้าคุณแปลงสินทรัพย์และขนาดหายไปถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ผมว่ามันผิดปกตินะ ผมว่าอยากให้แบงก์ชาติเนี่ยออกมาชี้แจงชัดเจนดีกว่าว่ามีเงินไหลออกเท่าไหร่ แปลงสินทรัพย์ลดลงเท่าไหร่ มันจะได้มีชัดเจนนะครับ ไม่ใช่อ้างมั่วๆ ผมว่ามันไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ในมุมที่ผมมอง ผมว่ายังไงก็ยังเชื่อว่า มีเงินไหลออกแน่นอนในส่วนต่างของดอกเบี้ยขณะนี้นะครับ และก็ยังจะขึ้นไปอีกดอกเบี้ยของสหรัฐก็จะขึ้นอีก ในวันที่ 28 เนี่ย ทางแบงก์ชาติก็จะขึ้น จะพิจารณาในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยก็คงต้องดูต่อ ข้อที่3เนี่ยก็คือดุลการค้าขาดทุนครับ ดุลการค้าของไทยเนี่ยขาดดุลอย่างมากนะครับเมื่อ เดือนที่แล้วล่าสุดเนี่ยตัวเลขการขาดดุลของไทยเนี่ยถึง 4,215 ล้านเหรียญเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นน่าเป็นห่วงมาก แม้ว่าการส่งออกเราจะขยายตัว 7.5% นะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าเรากลับขาดดุลการค้าถึง 4,215 ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับเราขาดดุลการค้าแล้ว 14,131 นะครับ500,000 กว่าล้านแล้วนะครับและยังมีทิศทางว่าจะขาดดุลต่อเนื่องจากมีการนำเข้าแก๊สและน้ำมันที่ราคาสูงมากนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เราขาดดุลการค้าค่อนข้างเยอะ3ปัจจัยเนี่ยครับที่ทำให้เศรษฐกิจไทย มันค่าเงินบาทอ่อนแล้วก็จะดูว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรต่อในเรื่องนี้ผมเองส่วนตัวแล้วเห็นว่า ในภาวะปกตินะครับผมเชื่อในค่าเงินบาทอ่อนเพราะเห็นว่าค่าเงินบาทอ่อนจะช่วยให้เราสามารถแข่งขันและขยายตัวทางเศรษฐกิจได้แต่ในภาวะปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันมีเงินเฟ้อเยอะเงินเฟ้อของเราปีที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยยัง 7.86% เลยถ้าปล่อยให้ค่าเงินบาทอ่อนมากเงินเฟ้อก็จะพุ่งสูงและจะคุมไม่อยู่อันนี้คือสิ่งที่มีความกังวลนะครับคือเหมือนกับที่บอกนะครับปกติเนี่ยค่าเงินบาทอ่อนนี่ผมชอบผมนิยมเรื่องค่าเงินบาทอ่อนอยู่แล้วเพราะมันสามารถแข่งขันได้แต่ถ้าเกิดมีเงินเฟ้อเข้ามาเนี่ยก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเนี่ยคงจะต้องตัดสินใจว่าอะไรคือจุดเหมาะสมที่ดีที่สุดในอัตราแลกเปลี่ยนนะครับจริงๆก็มีหลายทฤษฎีนะครับที่เราพิจารณากันอยู่มีเรื่องแรกก็คือบางคนก็บอกว่าค่อยๆขึ้นซึ่งก็เห็นด้วยนะครับผมเองเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเราเปราะบางมากถ้าขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ยผมว่ามันจะพังกันหมดเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวเพิ่งจะได้กลับมาจากโควิดเนี่ยถ้าขึ้นดอกเบี้ยสูงๆใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนธุรกิจ ต่างๆที่เป็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะอีกทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่าต้องขึ้นเยอะๆเลยเพราะว่าหยุดเงินไม่ให้ไหลออกแล้วก็หยุดภาวะเงินเฟ้อด้วย อันนี้ก็อีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ผมเองก็แล้วก็หยุดเงินบาทไม่ให้ไหลมากด้วยอันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดเพราะว่าไม่มีตัวเลขเพียงพอที่จะวิเคราะห์ได้ก็อยากให้ต้องให้แบงก์ชาติมานั่งวิเคราะห์นะครับว่าอะไรคือทิศทางที่ดีที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าทำแล้วมีปัญหาในระยะยาวเนี่ยผมว่าเราต้องเวทให้ดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกังวลอยู่แล้วก็คงจะต้องเข้าไปดูเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยพออเมริกาภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันจะกระทบถึงไทยให้ถดถอยอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ขนาดเศรษฐกิจอเมริกาดีเศรษฐกิจโลกดีเรายังทำเศรษฐกิจได้โตน้อยมากเลยแล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกถดถอยเนี่ยเราจะทำอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกังวลนะครับแล้วก็อยากเห็นการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยเราต้องมาดูว่าเราจะปรับโครงสร้างอย่างไรที่ทำให้ประเทศเราเดินหน้าต่อไปได้นะครับธุรกิจต่างๆที่เป็นอยู่เนี่ยหลายธุรกิจก็เหมือนกับเสื่อมถอยไปแล้วคงจะต้องสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาการที่จะต้องเพิ่มรายได้นะฮะลดรายจ่ายขยายโอกาสในรูปแบบต่างๆโดยการเพิ่มเทคโนโลยีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยอยากให้ความสำคัญนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากบอกก็คือการที่คนในรัฐบาลนะครับออกมาพูดเรื่องว่าถ้าวันที่30 กันยานี้นะถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ ได้รู้ไม่รู้ได้อยู่ต่อไม่อยู่ต่อนะครับทิศทางของประเทศจะเป็นยังไงต่อแต่ถ้าเกิดความวุ่นวายเนี่ยจะไม่ได้มีการเลือกตั้งอันนี้เป็นคำพูดของ ที่ไม่รับผิดชอบมากนะครับมันสร้างให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีมากและต่างประเทศก็มองอยู่เหมือนกับว่าขนาดคนในรัฐบาลขนาดคนในประเทศที่ไปอ้างตัวว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยยังทำลักษณะอย่างนี้หรือยังอ้างพูดถึงการปฏิวัติหรือการที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติหรือเรื่องนี้รับไม่ได้นะฮะต้องเรียนตรงว่ารับไม่ได้เป็นการพูดที่ไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็สร้างปัญหาประเทศไทยเนี่ยมันต้องเลิกแล้วนะครับในความคิดที่ว่าจะปฏิวัติจะรัฐประหารจะเปลี่ยนแปลงในที่ไม่ได้บอกประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ายิ่งพูดมันก็ยิ่งทำให้เราเสียหายแล้วก็จะเสื่อมไปเพราะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราพัฒนาถดถอยมาตลอดนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากไว้ในวันนี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ